มากๆ เราเชื่อว่าประเทศนี้มันไม่ได้เอื้อให้คุณหาความสุขง่ายขนาดนั้น แต่เราอยากนะ เราอยากให้คุณได้พบความสุขง่ายๆ ความสุขในเร็ววันนี้ และได้สวัสดิการที่ดี ได้หนทางชีวิตที่ดี
มายัง
การที่จะขึ้นรถสาธารณะ
ครับสวัสดีคุณผู้ชมที่รับชมอยู่ผ่าน The Standard นะครับผมขออนุญาตที่จะ
ราคาถูกที่มีคุณภาพและพี่สามารถขึ้นรถเมล์ได้
พาคุณผู้ชมมาที่กระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์นะครับตรงบริเวณสะพานขาว
พี่นั่งวีลแชร์ ขึ้นรถเมล์ราคาถูกได้ไม่จำเป็นต้องนั่งแท็กซี่ หรือรถไฟฟ้าอย่างเดียว
หรือว่าตลาดโบเบนี่นะครับขออนุญาตถอดแมสก่อนนะครับจะได้คุยกัน
คุณสามารถไปมีความสุขได้โดยการที่อยากไปเข้าร้านคาเฟ่
สะดวกนิดนึงนะครับผมอยู่กับพี่บรรพต
อยากไปเดินเล่นอยากไปทำอะไร
ชัยล่านะครับซึ่งวัน
โอเค
ก็ได้
นี้เป็นผู้ที่
เพราะพี่
ขออนุญาตจัดเขาเรียกว่าเป็นม็อบนะเป็นกิจกรรมดีกว่านะ
ไม่ได้พิการอะไรเลยเว้ยพี่มีพร้อมทุกอย่าง
เป็นจัด
พี่นะ
แค่
กิจกรรมที่
เป็นกิจกรรม
ร่างกายมันขาดหายไปบางส่วน
เอาทัวร์มาลงแล้วกัน
นะ
เพราะ
แล้วหวัง
ครับก็
ว่าเขาเอาทัวร์มาลงหาผมก่อนผมก็เลยต้องเอาทัวร์มาลงกลับคืนไป
ว่ารัฐจะนำสิ่งอื่นที่
<laughs> เป็น
ทางการแพทย์ผลิตขึ้นมาทดแทนในสิ่ง
การจัดกิจกรรมที่เกี่ยวกับเรื่องของสิทธิและเสรีภาพของคนพิการ
ที่พี่ขาดหายไปโดยที่พี่ไม่ได้
ถูกต้องครับถูกต้องครับ
ใช่ไหมฮะพี่
ขอให้พี่ได้รับสิ่งนั้นในเร็ววันนะ
จริงๆแนวคิดหลักวันนี้ของเราเป็นยังไงบ้างครับพี่กิจกรรมวันนี้
ความคิดของผมนะครับ อยากให้คนพิการได้มีอาชีพที่ดีขึ้นความที่มั่นคง
ถ้าพี่ที่ฟังอยู่ พี่หนูเห็นแหละตรงนี้คน
อืม
กว่าครับผม
ที่ มีพร้อมทุกอย่าง
ไม่ใช่เอาเงิน
อืม
เลยเราใช้คำนี้
มาแจก ให้อย่างเดียว
คนที่
นะ
ครบ
อืม
ครับ แล้วที่
32
เงินแล้วคนไหนต้องเป็นมีบัตร
เราขอบคุณที่คุณมาเรียกร้องแทนพวกเขา
คนจนใช่ไหมฮะ
หนึ่งคือเขา
แล้วก็จะได้เพิ่มขึ้นมาอีก200 บาท
บางคนเป็นผู้ป่วยติดเตียง
อืม
มันไม่ได้มีประโยชน์อะไรเลยกับคนพิการที่เขา
บางคนอายุมากแล้วไม่สามารถออกมาได้ ดังนั้น
ทำงานได้ ถ้าคนพิการที่ทำงานไม่ได้เราให้เขาไปเลยครับเดือนละ 5,000 แล้ว
ขอบคุณมากๆ เพราะจริงๆหนูยังพูดเลยว่า เราออกมาเรียกร้องวันหนึ่งอะไม่แน่
อืม
คนพิการก็น่าจะอยู่ได้
เราอาจจะต้องใช้สิทธินั้นก็ได้
ผมถอยกลับมานิดหนึ่งครับพี่
อุบัติเหตุไม่ได้อยู่ไกลตัวเลย
ก่อนหน้านี้เราเห็นพี่บรรพตในหลายๆอาจจะหลายๆม็อบที่อาจจะต้องยอมรับว่าหลายคนอาจจะยังไม่เห็นเนาะหรือเห็นในมุมเล็กๆวันนี้เรื่องของการเรียกร้องสิทธิและเสรีภาพของคนพิการกลายเป็นเรื่องที่เป็นหลัก
ไม่แน่พี่หนูพูด อาจจะดูเป็นลางร้ายเนาะ หนูเดินออกไปข้างหน้าอาจจะ โดนอะไรก็ได้ หนูอาจจะต้องมาเรียกร้องอยากได้สิทธินั้นเหมือนกัน ดังนั้นมันไม่ใช่เรื่องไกลตัว มัน อาจไม่ได้เกิดขึ้นกับคุณมันอาจเกิดขึ้นกับคนที่คุณรักก็ได้เราไม่ได้แช่งแต่แค่อยากให้เห็นว่า
ของวันนี้ สิ่งสำคัญที่เราอยากให้รัฐบาลหรือผู้ที่เกี่ยวข้องเนี่ยดูแลเนี่ย
ถ้าการเมืองดีถ้าชีวิตดี
คือเรื่องอะไรครับพี่
เรื่องหนึ่งที่
ต่อให้คุณ
ไม่มีตลาดของคน
ขาดหายส่วนไหน
อืม
พิการ
ไปอ่ะ
ทุกจังหวัดเลยครับ
รัฐจะช่วยเติมเต็มคุณ
อืม
แล้วถ้าสมมติที่คนที่ตลาดเอกชนนะครับ
และทำให้คุณมีความสุขได้เพราะเขามองว่าคุณเป็น
ครับ
น่าจะแบ่งให้กับคนพิการเลย
คน มองว่าคุณเป็นคนปกติและเขาจะรักคุณจริงๆค่ะ
สมมติเก็บ 200บาทเก็บ
ครับ
ขอบคุณนะ
100 บาท ถ้าเก็บ100เก็บกับคนพิการแค่50 บาทพอ
อืม
เพราะว่าจะอาชีพของคนพิการที่ด้านการแพทย์ด้านการยังที่เขาจบแพทย์แผนไทยมาโดยเฉพาะเนี่ย
ตอนนี้เรามีการขอเวทีเพิ่มนะคะ จาก 2 ทุ่มเป็น 2 ทุ่มครึ่งดังนั้นเราก็จะมีคนที่ขึ้นมา
เขาก็จะดำรงชีวิตเขาอยู่ได้ครับ
ก็คือการเปิดตลาดคนพิการ
ให้กำลังใจที่เป็นผู้พิการด้วยนะคะพี่ไบ
ใช่ครับ
โดยที่คิดราคา
ร์ทค่ะจากนนทบุรีปลดแอกหรือเปล่า
ในส่วนของคนพิการเนี่ยที่ถูกลงกว่า
ครับผม
อ๋อ
คนทั่วๆไป
ใช่ครับ
นนทบุรีราษฎร
ถูกไหมฮะแล้วก็นอกจากนี้มีเรื่องอะไรอีกไหม
โอเค
สวัสดีครับพ่อแม่พี่
ครับพี่
ก็เรื่องที่บ้านของคนพิการไร้บ้านเป็น
น้องทุกคน มีพี่น้องมุสลิมลงมา
อืม
จำนวนมากมายอยู่ใกล้ๆตรงนี้เลยครับที่หัวลำโพง
ด้วย สลามอะลัยกุม วะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์ขอความ
อืม
เห็นกันอยู่
สันติสุขจงมีแด่พี่น้องผู้รักความเป็นธรรมทุกคน
ครับมันเป็นยังไงครับพี่ตรงนี้
ก็โดยที่บางคนก็อย่างที่ผมพูดลงไปเมื่อสักครู่ตะกี้ใช่ไหมฮะ
ครับ วันนี้ นะครับ
ครับ
มีรูปภาพ
ที่ตรงอนุสาวรีย์ 4 ตุลา
นะฮะ
ครับ
ก็เป็น
เมื่อสักครู่มี
ก็
วัน
รูปภาพ
ครับ
ว่า
ครบ
ผม
เป็นบ้านคนพิการนี่มีปัญหาอะไรยัง
รอบนะครับรำลึกนะครับ
ไม่มีบ้านจะ
ไงครับพี่
เหตุการณ์
อยู่เลยครับ
ไม่มีบ้านจะอยู่เลย
นะครับ
ต้องมานอนอยู่
10 ธันวาก็คือวัน
ที่แบบสนามหญ้าเลยครับ
แล้วอันนี้เนี่ยสิ่งที่เราอยากจะให้
รัฐธรรมนูญนะครับ แล้วก็มาที่แห่งนี้นะครับผมก็ได้ข่าว
ผู้ที่เกี่ยวข้องแก้ไขพัฒนายังไงฮะ
มาว่ามีพี่น้อง
ก็ต้องจำเป็นให้เขามีบ้านอยู่
คนพิการ นะครับ มาเรียกร้องสิทธิ
แล้วเขาจะช่วยเหลือตนเองได้
ของเขา
แล้ว
ก็คือ
ที่เขาพึงจะต้องได้
ก็จะให้มีบ้านอยู่แล้วเสร็จแล้วเราก็หางานให้เขาทำ
ในแผ่นดินนี้แต่ที่ผ่านมา
คือการดูแลคนพิการแบบให้เขาพึ่งพาตัวเองได้
คนที่ไม่สมประกอบมันไม่เคยมองเห็น
ใช่ครับผม
นี่เป็นข้อเรียกร้องหลักที่เมื่อกี้เราฟังบนเวทีเอง
เขามีค่าเช่นกับพวกเราเลย ขอเสียงโหวตให้
ครับผม
ก็มีการพูดถึง
มันหน่อยครับ
การให้คนพิการสามารถที่จะพึ่งพาตัวเองได้หารายได้ด้วยตัวเองเนี่ยอันนี้มันมีประโยชน์ในระยะยาวใช่ไหมครับ
ผมขอพูดตรงนี้ พี่ๆเขา
ใช่ครับผม
พี่
ถึงร่างกายเขาจะพิการแต่หัวใจเขา
มีระยะยาวแล้วทำให้ไม่ได้เป็นคนพิการซ้ำซ้อนด้วยครับ
ครับ
ไม่มีวันพิการครับพี่น้อง
นอกจากเรื่องของการช่วยเหลือในระยะยาวปัญหาเชิงโครงสร้างอย่างเมื่อสักครู่มีเรื่องของเบี้ยยังชีพเรื่องของการช่วยเหลืออาชีพอะไรเงี้ยพี่
ตราบใด
เบี้ยยังชีพนะครับ
ครับ
ก็บอกให้ตรงๆนะครับ
ตราบใด ที่เขา
อืม
สมมติ
เกิดมาบนผืนแผ่นดินนี้
ก็จะได้ วันที่เท่าไหร่รู้ไหมครับ
มีเลข 13
ครับ
วันที่ 10
หลักประจำตัวประชาชน
วันที่10 ของเดือน
ทุกเดือน
เขาคือคนไทย
แล้วก็มันโดยที่มันเหมือนว่า
เช่นเดียวกับพวกเราทุกคนครับพี่น้อง
บางคนคนพิการอีกกลุ่มหนึ่งเขาก็อาศัยที่หากินกับที่เบี้ยของคนพิการอย่างเดียวไงครับ
ประเทศไทย มันก็แปลกดีนะครับ
ครับ
เพราะว่าอย่างของผมเนี่ยแบบที่ผมจบด้านการแพทย์แผนไทยใช่ไหมฮะ
มันมีกระทรวงพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์
ผมก็ต้องหาที่เงินเสริมเข้ามา
แต่มันไม่เคยมีการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์อย่างแท้จริงเลย
ที่จะได้ ให้คน ให้ตัวผมเนี่ยได้มั่นคงและประชาชนและคนพิการจะได้มี
ผมเคยพูดหลายครั้งหลายเวทีว่าถ้าวันนี้
ความมั่นคงกว่าครับ
และที่ผ่านๆมา
อืม ผมปูพื้นฐานให้กับหลายคนที่ไม่รู้นะครับว่าตอนนี้เนี่ยเบี้ยคนพิการอยู่ที่เท่าไหร่ครับพี่
การเมืองในประเทศไทยของเรามันดีจริง ป่านนี้
ตอนนี้ 800 บาท
พวกพี่เขา
ทุกคน
ทุกคนครับ
และก็พวกเราทุกคน
ตั้งแต่แบบว่าสมมติเกิดมาแล้วพิการตั้งแต่กำเนิดหรือว่า
จะต้องไม่ลำบากแบบทุกวันนี้
เพิ่งจะมาพิการในภายหลังเนี่ยก็คือ 800 บาททุกคน
ถ้าการเมืองดีคนไทยจะได้รับกับรัฐสวัสดิการใช่ไหมครับพี่น้อง
800 บาทหมดครับแต่ก่อนมันได้ 500ตอนนี้ขึ้นมาแค่ 300
แล้วถ้าสมมุติเป็นคนพิการด้วยเป็นผู้สูงอายุด้วย
และพี่น้องที่เป็นผู้พิการ
ก็คือได้ 800 บาทเหมือนกัน
ที่เขาออกมาเรียกร้องในวันนี้ก็ไม่ได้แตก
ก็ ได้ของผู้สูงอายุด้วยกับคนพิการด้วย
อ๋อก็บวกเพิ่มแต่มันก็ประมาณสักพันกว่าบาทนี่นะฮะ
ต่างอะไรจากพวกเราราษฎร ทุกคนที่ออกมาเรียกร้อง
ใช่ครับผม
ซึ่ง
นั่นคือ
สะท้อนว่าตัวเลขเงินจำนวนนี้นี่เรามองว่าเพียงพอหรือไม่อย่างไรกับ
รัฐสวัสดิการ เราและเขาต้องการ
มันไม่
คนพิการ
ชีวิตที่ดีกว่านี้
เพียงพอหรอกครับถ้าอยู่กรุงเทพอาหาร
อืม
เขาต้องการสังคมที่ดีกว่านี้เขา
การกินมันแพงอะครับ
แล้ว
ต้องการอนาคตที่ดีกว่านี้ไม่ใช่ให้ใครก็ไม่รู้หัว
คิดว่า ตอนนี้ถ้าพูดถึงเรื่องของจำนวนเงินครับพี่
ครับผม
เราคิดว่าเท่าไหร่ถึงสามารถที่จะให้คนพิการสามารถใช้ชีวิตอยู่แบบ
งอก 250 คนแล้วมาเขียนอนาคตให้กับพวกเรา แบบนี้
โดยที่ไม่อาจจะไม่ลำบากมาก
ผมไม่โอเคด้วย
ไม่ลำบากมากก็อย่างที่ผมเรียนไปเมื่อสักครู่ตะกี้ต้องมี
เพราะฉะนั้นครับ ทุกสิ่งทุกอย่าง
สถานที่ให้กับคนพิการประกอบอาชีพครับ
ที่มันเกิดขึ้น ความเหลื่อมล้ำ
อืม
ต้องมีสถานที่ครับตามมาตรา
บางทีนะผมเห็น
ครับ
35 ให้สัมปทานกับคนพิการ
พวกเราเวลาสังเกตไหมฮะเวลาเราข้าม
อืม
34 ก็ไม่ต้องส่งเงินเข้ากองทุนคนพิการ
ถนน พวกเราข้ามได้สะดวกสบาย
อ่า
แล้วก็ที่
บางทีผมเห็นพี่น้องคนพิการ
บางคนที่ไปเป็นสมาชิกตามสมาคมต่างๆแล้วถ้าได้สถานที่มา
คนตาบอด เจอ คนที่สมประกอบกว่า
ต้องส่งเงินให้กับที่สมาคม
เป็นคนมีมารยาทเป็นคนที่มีสังคมดีมีอัธยาศัยดี
10,000 กับ 4,000 บาท มันเป็นอย่างนี้ไงต้องมา
อืม
คนพิการเหล่านั้นเขาก็โชคดีไป
เสียหักหัวคิวกัน ผมไม่อยากให้คนพิการ
อ๋อ
แต
ถูกหักหัว่คิวครับ
ถ้าเขาเจอคนที่อัธยาศัยไม่ดี
อืมนี่เป็นสิ่งสำคัญ คือนอกจากว่าคนพิการเนี่ยได้รับการช่วยเหลือจากรัฐน้อยแล้วยัง
และเป็นคนนิสัยไม่ดี เขาต้องเสี่ยง
ครับผม
เมื่อประกอบอาชีพเนี่ย
อะไรรู้ไหมครับพี่น้อง
ก็ยังต้องเสีย
หัวคิว
อุบัติเหตุครับ
หัวคิวเรียกว่าเป็นหัวคิว
ให้กับ ครับผม
เวลาข้ามถนน
อ๋อเพราะฉะนั้นนี่ก็เป็นสิ่งที่เราอยากเรียกร้องในส่วนของเชิงโครงสร้าง
เวลาจะไปไหนมาไหน
ครับผม
หลังจากม็อบวันนี้ครับพี่หลังจากนี้ข้อเรียกร้องของเราหรือว่า
ทุกวันนี้รัฐไม่เคยสนใจพวกเขาเลย
ม็อบของเราเนี่ย
จริงๆแล้ว
จะมีการเขาเรียกว่าอะไรนะเดินเรื่องไปยังไงต่อครับพี่
รัฐสามารถ นะครับทำอะไรหลายๆอย่างเพื่อพวกเขาได้
เพราะว่าที่เรื่องของส่วนตัวผมนะครับที่ส่วน
อืม
นะครับ
ตัวที่ผมได้รับการกระทบ
อย่างที่น้องคนเมื่อสักครู่นี้มาพูดก็คือน้องบอย
เพราะว่าผมมายื่นเอกสารหลายครั้งแล้วเขาไม่ได้สนใจเอกสารผม
บอกว่าพี่น้องคนพิการก็เสียภาษีไม่
ครับ
ผมก็จะดำเนินการตามกฎหมายต่อไปครับ
ได้ต่างอะไรจากคนทั่วไป เขาเสีภาษีมากกว่าเราด้วยซ้ำ
อื ก็จะมีการดำเนินการตามกฎหมายต่อไป
เพราะเขามีค่าใช้จ่ายเยอะ
ครับผม
อย่างเรื่องของการนำข้อเรียกร้องตรงนี้ครับไปยื่นให้กับทางพัฒนาสังคมหรือว่า
ไม่ว่าจะเป็นค่ารักษาพยาบาล ไม่ว่าจะเป็นอะไรต่ออะไรก็แล้วแต่
ผมย
กระทรวง
แต่ทุกวันนี้
ื่นมาแล้วครับ
ยื่นมาแล้ว
การไปขึ้นทะเบียนคนพิการผมถามว่าได้สวัสดิการที่
ถึงที่กระทรวงแรงงานด้วย เพราะว่าครับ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 
แล้วความคืบหน้าเป็นอย่างไรครับพี่
ดีแล้วหรือยัง แล้วบางคนนะฮะเป็นคนพิการยังไม่รู้เลยครับว่าเขามีสิทธิ์อะไรบ้าง
ก็บอกว่าไม่มีนายจ้าง ไม่มีนายจ้าง มันแค่พูดแบบทฤษฎีไงครับ เพราะว่า
อืม
ทำไมรัฐ
อย่างผมเนี่ยผมลงสนามเลยไงครับแล้วผมจะรู้ทันทีเลย
อืม
แล้วสมมติอย่างมดที่ได้คนพิการมาบางทีได้โควต้าลอตเตอรี่ยกตัวอย่างง่ายๆเลยนะครับ
พี่น้อง นั่งลงเลยนะฮะนั่งลงเลยนะครับภาพจะได้สวยวันนี้เรามาเป็นกำลังใจให้พี่น้องคนพิการร่วมกัน
ครับ
ได้โควต้ามา
นะครับ เพราะฉะนั้นครับพี่น้อง
ที่คนมือดีจีนที่ได้โควต้าเอาขอเช่าบัตรคนพิการไป
ผมก็มีความหวังอย่างยิ่ง
อ๋
ว่าอยากจะเห็นประเทศ
แล้วก็มาจ้างคน
อ
นี้
พิการวันละ200 บาท
บ้านเมืองนี้
มีเยอะแยะไปหมด
จะมีรัฐสวัสดิการ
ก็คืออย่างเมื่อสักครู่เราคุยกันนอกรอบเรื่องของหวยเนาะเรื่องของ
ที่ดีจริงๆ เพราะฉะนั้น
ครับผม
ลอตเตอรี่นะครับพี่
ก่อนที่จะมีรัฐสวัสดิการ
ครับผม
ก็คือมันมีเรื่องของการเช่าบัตรคนพิการ
ที่ดีจริงๆเราจะต้องมีประชาธิปไตยที่แท้จริงและมีพระมหากษัตริย์
ไปขอพื้นที่
ไปขอพื้นที่
อยู่ภายใต้
ครับ
เพื่อที่จะขายลอตเตอรี่
รัฐธรรมนูญและเราจะได้สวัสดิการที่
ใช่ใช่
แล้วใช้วิธีการก็คือเหมือนจ่ายค่าเช่าบัตรอะ
แท้จริงครับพี่น้อง
ครับ
ให้คนพิการแทน
ใช่ใช่
วันนี้ผมก็ขอเป็นกำลังใจ
ตรงนี้มันก็เป็นปัญหาใช่ไหมครับพี่
ให้กับพี่ป้าน้าอาปู่ย่าตายาย
ตรงนี้มัน ก็เป็นปัญหาใช่ไหมฮะ
ที่เป็นผู้
ครับผม
ที่มีการเช่าบัตรตรงนี้
พิการแล้ววันนี้ไม่ได้มานะครับ
ครับผม
โอเค
แล้วคนพิการที่บางทีอ่านหนังสือไม่ได้ไง
วันนี้ผมก็ มาเยี่ยมมาเยือนนะครับแล้วก็
อื ม
เพราะว่าหนึ่งที่เป็นตัวอักษรเบล
มีเวทีต่อไปที่ผมจะต้องไปเยี่ยมเช่นเดียวกันก็คือ
ครับ
ตัวอักษรเบลเนี่ย
พี่น้องที่มาจากจะนะ
ก็มีแค่ศูนย์จรัญที่เดียว
นะครับที่ทำเนียบเดี๋ยวผมก็จะเดินทางมาเยี่ยมเยือน
อืม
กับมีศูนย์จรัญกับที่บ้านปากเกร็ด
นะครับซึ่ง ทุกคนที่ออกมาวันนี้
ครับ
ตอนนี้ผมเรียกร้องอีกด้านหนึ่งที่ว่าตัวอักษรเบล
ผมถามจริงๆฮะไอ้รัฐบาลผมเรียกว่ารัฐบาลทรราชแล้วกันฮะ
จะต้องมีกศนทุกพื้นที่ครับ
พอพี่น้องออกมาเรียกร้องมันก็
นี่ก็คือข้อเรียกร้องทั้งหมดของเรา
ใช่
หาว่า
ที่
ครับผม
มาสร้างความวุ่นวาย
พูดกลมๆก็คือเป็นปัญหาในส่วนของเชิงโครงสร้างเนาะ
มาหาว่าสร้างความเดือดร้อนแล้วผมถามว่า
ใช่ครับ
ที่เป็นของปัญหาคนพิการที่เ
ถ้ามึงเอาชีวิตที่ดี
ครับผม
ป็นปัญหาตลอดมา
กว่านี้มาให้เขาแล้วเขาจะออกมาบนท้องถนนหรือไม่
สุดท้ายนี้อยากจะฝากอะไรถึงคนอื่นๆนะครับพี่ที่กำลังดูอยู่อาจจะส่งใจมาหรือวันนี้มาร่วม
สร้างโครงการนู้นสร้างโครงการนี้
กับ ข้อเรียกร้องของสิทธิเสรีภาพของคนพิการครับ
มองภาพแล้วดูสวยหรูใช่ไหมครับพี่น้อง
แล้วหนึ่ง
ที่ไหนได้ฮะ
นะผมขอเพิ่มไปอีกนิดหนึ่งนะครับเงิน
ไส้ใน
ได้ครับ
กู้คนพิการ
มันแหละ เราไปดูไส้ในของมันฮะมีแต่เปลือกฮะ
กู้ได้ 60,000 บาทไม่ได้เสียดอกเบี้ย
เนื้อไม่มี
ครับ
แล้วก็เงินเดือน 7,000 บาท
เนื้อไม่มีฮะ
ครับ
ก็ค้ำ
มันมีแต่สิ่งจอมปลอม
เงินเดือน 7,000 บาทก็ค้ำประกันได้
หรืออย่างที่ฝรั่งเวลาเขามาเที่ยวเมืองไทยเขาบอกที่อยู่
อืม
นะฮะ
ประเทศคุณนี่เหมื
นะครับไม่จำเป็นต้องให้ข้าราชการค้ำ
อนพวกปลูกผักชีโรยหน้า
ไม่มีกฎหมายบอก
ครับ
นะครับก็ขอฝากให้ถึง
เคยสังเกตไหมครับ
พี่น้องประชาชน
เวลาตอนเราเรียนอยู่เวลาจะมีผู้ใหญ่
แนะนำให้กับคนพิการอื่นๆด้วยที่ยัง
มาเยี่ยมเยือนโรงเรียนเราทีหนึ่งคณะครูบาอาจารย์ผอ.
ยอมที่อยากลุกขึ้นมาสู้ต้องลุกขึ้นมาสู้ด้วยกันครับถึงจะได้มีชีวิตที่ดีขึ้นครับ
โรงเรียนก็จะเตรียมทำอะไรครับตกแต่งความสวยงามทาสี
ครับขอบคุณ
ขอบคุณ
นะครับ
พี่บรรพต
ครับ
ติดผลงานนักเรียนติดผลงานครู
มากครับขอบคุณครับคุณผู้ชมครับนี่ก็ เป็นการพูดคุยเบื้องต้นนะครับในส่วนของพี่บรรพตชัยยาซึ่งวันนี้เป็นผู้ที่ขออนุญาต
อะไรต่ออะไรเต็มไปหมด แต่ถามว่า จริงๆแล้ว มันคือสิ่งจอมปลอม
จัดกิจกรรมในส่วนของสิทธิเสรีภาพคนพิการ
มันเป็นสิ่งโกหกหลอกลวง
ที่บริเวณของกระทรวงพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์นะครับซึ่ง
นะครับ ทำไมคุณไม่ ทุกคนบนที่เกิดมาเป็นคนไทยมันมีศักยภาพ
The Standard ก็เกาะติดตั้งแต่ช่วงเย็นที่ผ่านมา
เพราะที่เกิดมาเป็นมนุษย์มีศักยภาพที่แตกต่างกันทำไมคุณไม่
ถ้าคุณผู้ชมเห็นบรรยากาศข้างหลังของผมนะครับว่า ฝาก
ส นับสนุนศักยภาพที่เขามีอยู่
เข้ามา
นะครับว่าคุณผู้ชมสามารถ
ให้เขาได้ทำต่อไปได้ ดังนั้นครับ
บรรยากาศนี้ที่กระทรวงพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์นะครับก็
ไม่ว่าวันข้างหน้าจะเป็นอย่างไรผมหวังว่า
นี่ฮะมีทั้งมวลชนที่เป็นทั้งคนพิการนะครับ
พี่น้องคนพิการทั่วประเทศทั่วโลกจะได้รับรัฐสวัสดิการเช่นเดียวกับพี่น้องคนไทยที่มี
พี่น้องคนพิการ หรือบางส่วนก็เป็น ประชาชนทั่วไปที่มาร่วม
นะครับ อัตลักษณ์ปกติทุกคน
กิจกรรม ตอนนี้นะครับ ที่บริเวณกระทรวงพัฒนาสังคม
ด้วยนะครับผมก็พูดไม่ถูก
ซึ่งจริงๆนัดหมายกันในเวลา 16 นาฬิกา
นะผู้ที่มีร่างกายสมประกอบทุกคน
แต่ว่าได้เริ่มต้นเวทีในเวลา 18 นาฬิกานะครับ
นะขอให้ได้รับสวัสดิการจากรัฐที่ดีหรือที่เรียกกันว่ารัฐสวัสดิการไปด้วยกันครับวันนี้เอานิดหน่อยพอนะครับเดี๋ยวผมต้องไปเยี่ยมเยียนพี่น้องจากจะนะต่อครับขอบคุณครับ
บนเวทีตอนนี้ก็เป็น ชินวัฒน์จันกระจ่างนะครับไบรท์จากกลุ่มแกนนำคนรุ่นใหม่นนทบุรีที่มาปราศัยและเมื่อช่วงเย็นที่ผ่านมาก็มีในส่วนของ
ขออนุญาตติดไมค์นะพี่ โทษนะพี่นะ
ไผ่ดาวดินนะครับหรือว่าจตุพัฒน์บุญพัทรรักษาก็มาร่วม
ครับขอบคุณมากครับขอเสียงปรบมือให้กับพี่ไบร์ทหน่อยนะครับ
พูดคุยด้วยนะครับ ตอนนี้ผมอยู่กับพี่น้ำพุนะครับจากกลุ่มคนพิการปลดแอกนะครับสวัสดีครับพี่น้ำพุครับ
พี่เปาหายนะฮะโอเค ถ้างั้นเข้าสู่ช่วงต่อไปเลยนะฮะขอเสียงปรบมือต้อนรับกับพี่ผลนะครับอภิชาติบุตร
ผมขออนุญาตนะครับที่จะ นั่งพูดคุยสักนิดหนึ่งนะครับเพราะว่าเมื่อสักครู่พี่น้ำพุเองก็ได้ขึ้นปราศัยบนเวทีเรื่องของ
ก็จะมาพูดเรื่อง
โดยเฉพาะเรื่องของเบี้ยยังชีพนะฮะพี่ครับ
ผู้ช่วยคนพิการนะครับ หรือระบบ PA
ตอนนี้เบี้ยยังชีพคนพิการนะครับซึ่ง
นะซึ่ง
อยู่ที่ 800 บาท
ก็เป็นกระทรวงนี้แหละที่รับผิดชอบโดยตรงในการจัดบริการ
มันไม่เพียงพออะไรยังไงครับพี่
ผู้ช่วยคนพิการ
คือแน่นอนครับ
นะครับ
เบี้ยคือต้องบอกก่อนว่า เอาดั้งเดิมการคิดเบี้ยคนพิการเนี่ยเราคิดว่าจากระบบ
ครับ
พี่พลอยากให้ผมอยู่ตรงนี้ด้วยอ่ะงั้นเดี๋ยวเอิญอยู่ตรงนี้ด้วยช่วยกันถาม
การสงเคราะห์ มันไม่ได้คิดถึงความ คนพิการแต่ดำรงชีวิตได้จริงหรือไม่ได้จริง
พี่เขาพูดไม่เก่ง
ครับเดี๋ยวพูด
แค่คิดว่า เมื่อก่อนเนี่ยก่อน
ภาษาไทยแข็งแรง
นี่พี่เหรอพูดไม่เก่ง
พรบปี34เนี่ย
ไม่ใช่ละ
มันจะมีเบี้ย
แนะนำตัวนิดนึงครับพี่ผล
เบี้ยยังชีพ
สวัสดีครับผมก็ชื่อฝนนะครับก็
นะครับ คือ ได้คนละ 500 บาท
เป็นแค่คนพิการ
อืม
และ
ธรรมดาคนหนึ่ง
ครับ
ไม่ได้ทุกคน
ที่
ครับ
ได้คนที่ยากจน
โดน ถูกตั้งคำว่าศักดิ์ศรีของความเป็นมนุษย์ไป
ไม่มีคนดูแล
ครับ
ครับ
ในสมัยก่อนนะครับแต่
ครับ
เมื่อพัฒนาการเปลี่ยนไป
แล้ว วันนี้เห็นว่าจะมาคุยเรื่อง
เรื่องที่เนี่ยก็กลับมาเป็นเรื่องของ
ระบบผู้ช่วยคนพิการผู้ช่วยคนพิการคืออะไรครับพี่ฝน
เบี้ยคนพิการ
ก็
แต่กับว่าเบี้ยคนพิการเนี่ยตอนที่เขาออกกฎหมายเนี่ยเขาพยายามให้ต้องการให้
ผู้ช่วยคนพิการคืออะไรก็ เป็น
คนพิการเนี่ยดำรงชีวิตได้แต่รัฐ
คนที่เข้ามาช่วยเหลือผู้พิการยกตัวอย่างง่ายๆอย่างที่เห็นตอนนี้
บอกว่า
ผมเป็นคนพิการรุนแรงตั้งแต่เกิดไม่สามารถทำอะไรได้เลย
รัฐบาลมีข้อจำกัดเรื่องงบประมาณ ไม่สามารถจ่ายเบี้ยยังชีพให้คนพิการอยู่ได้
ถ้าจับตากแดดผมก็เป็นเครื่องตากตัวเลย
ก็เลยต้องมาจ่ายแค่ เดือนละ 800 บาท
แต่พอถ้ามี
800 บาท
ทุกคน
ระบบผู้ช่วยเข้ามาตอนนี้คือผู้ช่วย
แต่ประเด็นว่า 800 บาทเนี่ย
เข้ามาช่วย
มันไม่เพียงพออยู่แล้ว
บางสิ่งบางอย่างที่ผมไม่
อืม
คนพิการคนหนึ่งที่พิการรุนแรงเนี่ย
สามารถทำเองได้แต่มันออกมาจาก ความต้องการ
เขา สร้างต้นทุนชีวิตเนี่ย
จากตัวเราเองอย่างเช่นผมต้องการอาบน้ำมันไม่ช่วยแล้วผมออกมาอยู่ข้างนอกข้างนอกอยู่ผมก็มีผู้ช่วยอาบน้ำแต่งตัวแล้วออกไปทำงานทุกวัน
ไม่ต่ำกว่าหมื่น อะไรเนี้ยคือ มันก็จะให้เกิดการเหลื่อมล้ำ ทางสังคมมากขึ้น
ก็คือ
ยิ่งรัฐมีนโยบายเพิ่มเบี้ยคนพิการ
เป็นคนที่เข้ามาช่วยสิ่งที่พี่ฝนต้องการ
1,000 บาท แต่ไม่ได้ทุกคน
ใช่ก็ บางคนอาจจะสงสัยนะว่าอ้าวแล้วทำไมไม่เรียกพ่อแม่หรือคนในครอบครัวดูแล
อันนี้ก็ เป็นการเหลื่อมล้ำของรัฐที่ ทำไมไม่ได้ทุกคน
โอเค
แล้วการที่ได้ทุกคนเนี่ย
ยังไงครับก็ผู้ช่วยแตกต่างจากครอบครัวยังไงผู้ช่วยคือเป็นคนที่
มันต้องได้อย่าง เหมาะสมกับการ ดำรงชีวิตด้วยครับก็คือรัฐจะ
ครับ
เราจ้างมาหรือถ้ามองตรงๆคือ
ยึดแบบ การสงเคราะห์มากกว่า
ก็เป็นรัฐบาล
มองว่า
จ้าง
คนพิการอยู่ได้
ให้มีระบบ
อืม
ผู้ช่วยเข้ามาช่วยเหลือผู้พิการโดยการอาบน้ำแต่งตัว
อย่างยกตัวอย่างของกรณีเคสพี่อะครับที่ทุกวันนี้พี่ใช้ชีวิตค่าใช้จ่ายต่อเดือนเนี่ย
ผู้ช่ วยเนี่ย เข้ามา
พอรวมๆประมาณเท่าไหร่ครับพี่
ผมเองตื่นเช้ามาผมไม่อาจกำหนดได้ว่าผมจะอาบน้ำตอนไหนจะใส่เ
ค่าผู้ช่วยเลยนะครับเช้าเย็น ผมใช้ผู้ช่วยวันหนึ่ง2 ชั่วโมง
อยากกินข้าวกับอะไรอะไรเงี้ย
2 ชั่วโมง
ผมสามารถบอกความ
ชั่วโมงละ 100
ชั่วโมงละ 100
ต้องการของผู้ช่วยได้ผู้ช่วยก็เข้ามาทำ
เดือนหนึ่ง 6,000
เดือนหนึ่ง 6,000 ละ
เป็นบางสิ่งบางอย่างกับ
ไม่รวมไปข้างนอก
ตัวเราได้
ไม่รวมมีกิจการข้างนอก
แตกต่างยังไงกับผู้ดูแล
แค่อาบน้ำเช้า1 ชั่วโมง
น่าจะเป็นพ่อแม่หรือพ่อแม่พี่น้อง
เย็น1 ชั่วโมงถ้าออกข้างนอกอีก
คือรู้แล้วว่าถ้าเป็นคนพิการที่ไม่มีความเชื่อมั่นอ่ะ
300เป็น 500 ต่อวัน
อ๋อเพราะฉะนั้นเนี่ย 800 บาทเนี่ยไม่พอตั้งแต่ยังไม่ออกจากบ้านละ
ก็คือครอบครัว กำหนดทุกอย่าง
ได้ค่ะ
กินข้าวตอนไหนก็
แล้วทุกวันนี้การหารายได้หรือว่าการประกอบอาชีพของตัวพี่เองนี่คือยังไงฮะ
เอาว่างตอนไหนก็ต้องกินตอนนั้นเพราะครอบครัวเขาต้องทำงานเช้าถึงเย็นคนพิการที่ไม่สามารถทำอะไรเลยได้
หนึ่งที่ทำงานองค์กรพิการแล้วก็
ก็ต้องนอนตรงเตียงตรงฉี่ไม่สามารถทำอะไรได้
ทางมาตรา 35 ก็คือ
ถูกไหม
จ้างพิการทำงานแต่ไม่ต้องทำงานในบริษัท
ที่เมื่อก่อนผมก็เป็น ครอบครัวมาดูแล
ทำงานในองค์กรพิการ
ผมอยากกินข้าวผมไม่สามารถบอกได้เพราะเขามันจะเป็นคำว่า EPS
บางดีไหมดีครับ แต่ว่ามาตราเนี่ยก็มีข้อจำกัดอีก
เราเรียกว่าต้องทำงาน
เรื่องของมีบริษัทไหนที่เอาเปรียบคนพิการ
ครอบครัว ครอบครัวออกไปทำงานตี 5 ผมก็ต้องตื่นอาบน้ำตั้งแต่ตี 4:30เพราะอะไรเพราะว่าครอบครัว
นะครับ แต่ว่าไอ้ 9,000 บาทเนี่ย มันก็ไม่เพียงพอ ที่ก็ต้องไปขายหวยตอนที่เลิกงาน
ต้องช่วยเพราะเราไม่สามารถทำอะไรเองได้
ไปสู้กับราคาโควต้าที่
ทำไมถึงต้องมีผู้ช่วย
แสดงว่าผู้ช่วยก็จะเข้ามามีบทบาทเพราะว่าหลายๆครั้งคนในครอบครัวเนี่ยเขาก็มีสิ่งที่เขาต้องทำที่เขาไม่ได้ดูแลผู้ป่วยเหมือน
มันไปได้ประโยชน์คนพิการ สมาคมเยอะมากเกินไป
เพราะฉะนั้น
กัน
พี่แทนทำแทนได้ไหม
เรื่องของค่าใช้จ่ายคนพิการเนี่ยถือว่ามีจำนวนสูงกว่าคนทั่วไป
ใช่ครับก็คือก็อย่างที่บอกนะพอเป็นคนพิการเราไม่สามารถพึ่งได้
ได้ครับ
ในขณะที่เบี้ยยังชีพที่ได้ทุกวันนี้เนี่ย
เลย เพราะว่าพูดไปก็คือเหมือนประมาณว่ากินเลย
ยังไม่ได้ตอบโจทย์
คือเอาง่ายๆครับวันหนึ่งถ้าพี่แก่ตัวลง
กินไปก็ต้องเรื่องมาก ทำงานเหนื่อยแล้วต้องกลับมาดูแลอีกเหรออะไรเงี้ย
ด้วยประเทศเราที่ไม่มีอะไรสวัสดิการให้เราเลยอ่ะ
เห็นบอกว่าถูกเก็บเอาไว้เพราะว่าคนในครอบครัวไปช่วยเรา
ครับ
ใช่
เราแต่งงานไม่ไหว
ผมเคยได้ยินว่า
ครับ
เราขายหวยไม่ได้
แกนนำคนพิการบางคน
เราจะอยู่ยังไง
บางกลุ่มบางประเภทเนี่ยเขาบอกว่า
นี่คือตอนนี้เรายังมีพอ
ยังไม่ต้องมี
ยังมีแรง
ยังมีรายได้
ผู้ช่วยหรอก พ่อแม่
ใช่
อื่น
ดูแลไปก่อน
แรงมีรายได้
ให้
แต่พี่
แต่ว่า
ค่าความเรื่อง
มองว่าถ้าวันหนึ่งเรา
เราแก่ตัวลง
ผู้ป่วยให้ช่วยดูแล
แก่ตัวลง
เราทำงานไม่ได้เราไม่มีลูกไม่มีคน
แล้ว ต่างๆนั้นคือมีปัญหา
เพราะว่าพ่อแม่เขาก็มีสิ่งที่ต้องทำ
ดูแล พ่อแม่ผมก็เสียหมดแล้ว
แล้วค่าใช้จ่ายที่พี่ป่วยต้องใช้สำหรับจ้างผู้ช่วยเดือนหนึ่งเท่าไหร่ครับ
แล้วเราจะอยู่ยังไง
นี่เป็นคำถามใหญ่ที่ตอนนี้ตัวพี่เอง
เฉลี่ยเดือนละ ตอนจบการศึกษา
ยังหาคำตอบไม่ได้
ยังหาคำตอบ
จะผู้ช่วย
ก็เลย
ไม่ได้
ก็
คิดว่า
ถ้าตอนนี้ที่ผมได้ก็คือ
ถ้าในประเทศเรายังมีสวัสดิการมันไม่โอเคอะไรเงี้ย
ถ้าสามารถส่วนตัวนะ1 ชั่วโมงเช้าเย็นค่าชั่วโมงละ 100 แต่ถ้าผมต้องออกไปทำงานคือตอนนี้ผมทำงานกับองค์กรคนพิการอยู่
ยังไม่เอื้ออะไรเงี้ย เรา พูดถึงเรื่อง การบุพฆาตดีไหม ไม่ใช่พี่อยากตายนะ
ถ้าเป็นกิจกรรมที่ต้องออกทั้งวันหรือต้องไปนอนค้าง
พี่ไม่อยากตาย แต่เราแก่ตัวแล้วเราต้องลำบากต้องนอนติดเตียง
ต่างจังหวัดอย่างเงี้ยมันก็ต้อง มีค่าใช้จ่ายมากขึ้น
นอนกองกองขี้กองเยี่ยว
ครับก็ตกถ้าเกิดว่าเป็น
พี่ขอตายดีกว่าจากประเทศที่
ต่างจังหวัดก็คืออาจจะ
ไม่มีสวัสดิการอะไรให้เราเลย
สัก 500 300ประมาณนี้ก็ถ้า
เรื่องของรัฐสวัสดิการผมเติมอีกนิดนึงนะครับว่าเรื่องของรัฐสวัสดิการที่พี่อยากจะเห็นในประเทศนี้
ไปนอนค้างต่างจังหวัดก็ตกประมาณ 500ใช่ถ้าอยู่ในพื้นที่ทำงานในพื้นที่เนี้ยก็จะอยู่ประมาณ
ในมุมมองของพี่เป็นยังไงฮะ
ตั้งแต่เราเกิดไม่ว่าคนพิการหรือใคร
ปัจจุบันพี่ป่วยก็คือทำงานเป็น
คนที่อยู่ในแผ่นดินไทยที่เกิดมาจากแผ่นดินไทย
counselor นะเป็นแกนนำคนพิการที่ลง
เราควรจะได้รับการศึกษาที่เท่าเทียมกัน
พื้นที่ช่วยเหลือคนพิการรุนแรงในจังหวัดนครปฐม
ไม่ใช่ต้องไป เรียนมหาลัย
ใช่ครับก็คือเป็น counselor หรือเป็นผู้แบบลงไปดูความเชื่อมั่นให้กับคนพิการ
ต้องไปเรียนพิเศษเรียนอะไร มันจะมีการศึกษาที่เท่าเทียมกันแล้วรัฐ
คนพิการบางคนที่
ต้องจัด
เกิดอุบัติเหตุแล้ว
สวัสดิการการศึกษาเนี่ยให้ทุกคนเท่ากัน
ต้องนอนอยู่กับบ้านแล้วแต่ว่า
โตขึ้นมา การงานไม่จำเป็นต้องเป็นข้าราชการ
ไม่รู้หรอกว่าอาจจะต้องทำงานข้างๆที่ถ้าเกิดว่าภาพสามารถทำได้ความเชื่อมั่นเขาก็หมดไป
ก็ทำงานอะไรก็ได้ สวัสดิการของรัฐ
เราลงไปพูดคุยเหมือนเพื่อเป็นเพื่อนไม่ใช่ว่าเราเป็นคนดูแล
เช่น เบี้ยอะไรนะ
เป็น
การรักษาพยาบาล
การรักษาพยาบาลอะไรเนี่ย
แสดงว่าตัวผู้ช่วยเหลือเองเนี่ยจะไม่ได้ช่วยออกค่าใช้จ่ายผู้ป่วยต้องเป็นคนจ่ายเองทั้งหมด
ปกติก็จะเป็นของหน่วยงานของรัฐ ที่จะได้รับ การยังไงเงินได้คนทุก
แบบนี้ใช่ไหมคะ
ก็ตอนนี้ก็คือเราก็มีสองอย่างก็คือจ่ายเองด้วยแล้วก็
กลุ่ม หรือว่าแต่ของเราแก่ตัวปุ๊บ เราได้แรงงานของรัฐ
องค์กรที่เราทำงานคือก็มี
เราจะมีเบี้ยบำนาญ ให้เราดำรงชีวิต
เป็นพี่ๆคนพิการ ที่
คนป่าชีวิตได้
ความสำคัญของระบบผู้ช่วยเนี่ยเขาก็เข้ามา support
ที่ระบบผู้ช่วย ที่มาช่วยเราต้องแก่เท่า
คุณในส่วน
ครับ
voucher จ่ายครับแล้วอีกส่วนก็คือ
โอเค พอเห็นภาพนะฮะพี่ว่าเรื่องของคนพิการรัฐสวัสดิการเป็นยังไงที่ตัวพี่น้ำพุเองจากกลุ่มคนพิการ
voucher ของ ก็จ่าย
ใช่
ปลดแอกนะฮะก็อยากจะเห็นภาพ
ใช่แล้วมันก็ไม่ได้แก้คน
เป็นอย่างนั้น
ครับก็เป็นองค์กร
พิการอย่างเดียวมันได้คนทุกคนจริงๆ
เราจัดงานพวกผมจัดงานเป็นอำเภอ
ครับ
ครับ
สุดท้ายอยากจะฝากข้อความหรือว่าเมสเซจหรือว่าประเด็นอะไรสำคัญถึงคนที่เกี่ยวข้องหรือถึงรัฐบาลนะฮะ
ก็ตอนนี้นะครับถ้าจำไม่ผิดนครปฐมจะมี คนพิการประมาณเท่าไหร่ครับ
คือ ผมอยากให้
เกือบ 20,000ไหมถ้าผมจำไม่ผิด 20,000
ทางคนที่มีอำนาจนะครับผมก็รู้ว่าวันนี้จะเกิดขึ้นอะไรขึ้นกับผมบ้าง
ก็ ถ้ารวม เรียกว่าก็ถือแต่ถ้าเงินเดือนจังหวัดก็ 7,000
นะครับ แต่ว่าผมก็คิดว่า รัฐต้องยอมรับความจริงว่าประเทศเราอะ
ก็จะ เราก็ ใช่ครับเราก็จะเข้า support
ต้องมีการปฏิรูป
ประมาณ
คืออะไร ไม่ก็ถึงเรื่องสถาบันหรืออะไรแต่ปฏิรูปคือทุกหน่วยงานของรัฐ
แต่ว่าเราพูดถึงเรื่องผู้ช่วยเหลือเนี่ยคือ สำคัญกับมากๆเพราะว่าอย่างน้องชายหนูเองที่เป็นเด็กพิเศษเนี่ย
เช่น สมาคมแห่งประเทศไทย
ก็ตอนนี้พี่เลี้ยงเนี่ยสองคนด้วยกันเพราะว่าตอนนี้เนี่ยตัวเท่าพี่เบลแล้ว
เงินกองทุนคุณครู ที่เกี่ยวข้องกับการเนี่ยควรจะปฏิรูป
เอาคนเดียวเอาไม่อยู่
ให้มันปกติคนพิการ
ยกคนเดียวไม่ไหว
ยกคนเดียวไม่ไหว
ได้จริงได้ใช้ประโยชน์ได้จริง
โดนมาก
ครับแต่ก็
โอเค
แล้ว
เรื่องของนโยบายของรัฐด้วย
ในฐานะที่
โอเคขอบคุณพี่น้ำพุมากคร
ถ้าผมจำไม่ผิดสมัยผมเป็นครูเกิดใหัม่ๆเนี่ยคนพิการในนครปฐมมีประมาณ
บขอบคุณครับ นะฮะนี่ก็เป็นเสียงจากพี่น้ำพุนะครับซึ่งก็
14,000 คน เนาะ ตอนผมทำงานกับพวกพี่ๆเนี่ยก็ประมาณ 17,000 นะ
เป็นอีกหนึ่งเสียงนะครับที่ก่อนหน้านี้พี่น้ำพุเองก็พูดเรื่องของ
แล้วจังหวัดเนี่ยมีผู้ช่วยคนพิการก็ประมาณ 7 คน
สวัสดิการรัฐสวัสดิการคนพิการบน
7 คนเรา
เวทีนะครับแล้วก็เมื่อสักครู่ก็ให้สัมภาษณ์กับเรานะครับผมขออนุญาตเดินออกจากตรงนี้นิดนึงเนื่องจากว่ามี
ก็ ทั้งประเทศเนาะ ก็ไม่กี่ร้อยนะครับ
เสียงทั้งเวทีแล้วก็เสียงทั้งเครื่องปั่นไฟนะครับคุณผู้ชมครับ
แต่คนพิการ 2 ล้านคนมี คนที่
อย่างที่พี่น้ำพุพูดไปนะครับว่า
มี PA คนพิการ2 ล้านคน
เรื่องของเบี้ยยังชีพของคนพิการที่ตัวพี่น้ำพุเองเนี่ย
อยู่ในประเทศนี้ก็จะซวยนิดนึง
ก็ต้องบอกว่าไม่เพียงพอแน่นอนนะครับเพราะว่าค่าใช้จ่ายของตนเองเนี่ย
แล้ว พี่บวชมีข้อเสนอยังไงเกี่ยวกับบริการผู้ช่วยคนพิการบ้างครับ
แค่ ตื่นขึ้นมานะครับอาบน้ำแต่งตัวเนี่ยก็100 บาทแล้วช่วงเย็นถ้าออกไปข้างนอกหรือว่าอะไรยังไงหรือต้องมีค่าเดินทางหรือ มี
ถ้ามันมีรัฐสวัสดิการให้มาช่วยคุณอย่างเช่น
ภารกิจหรือมีธุระอื่นเนี่ยที่ต้องไปทำเนี่ยค่าใช้จ่ายก็ต้องเพิ่มขึ้นนะครับ
รัฐบาลควรจะมีนโยบายว่าการจัดหาผู้ช่วยมาให้มันเป็นการจ้างงาน
แต่ปัจจุบันเนี่ยตัวพี่น้ำพุเองก็ยังสามารถที่จะ หารายได้นะครับ
ขึ้นมาเลยตัวอย่างเงี้ย
ที่จะ มาดูแลเรื่องของค่าใช้จ่ายตรงนั้นได้แต่ถ้าวันหนึ่งนะครับพี่น้ำพุบอกว่าเขาต้องแก่ตัวไปแล้วไม่มีคนดูแล
มันก็จะมีผู้ช่วยที่เข้ามาฝึก การทำงานมากขึ้นแต่ถ้ารัฐบาลบอกว่ารัฐบาลไม่รู้จะต้องทำยังไงผู้ช่วยมันต้องเทรนให้ยังไงเนี่ยก็พวกผมเนี่ยครับสามารถ
ครอบครัวเองก็ไม่มีหรือว่าลูกเมียเองก็ไม่มีเนี่ย อันนี้จะเป็นปัญหาที่วันนี้เขาเองยังไม่สามารถที่จะหาคำตอบได้นะครับจึงพูดถึง
เข้ามาช่วยได้เข้ามาเทรนเข้ามา แลกเปลี่ยนได้ว่า การผู้ช่วยที่เข้ามาการดูแลคนพิการเป็นยังไงบ้าง
เรื่องของ ข้อเรียกร้องเรื่องของรัฐสวัสดิการที่จะสามารถทำให้คนพิการสามารถอยู่ได้ตั้งแต่เกิด
ผู้ช่วยเหลือเนี่ยถือว่าเป็นฝีมือที่ดีจากพี่
นะครับการใช้ชีวิตหรือกระทั่ง แก่ตัวและเสียชีวิตไปประมาณนี้นะครับนี่คือ
ส่วน
ข้อมูลที่วันนี้เองที่กระทรวงพัฒนาสังคมก็มีกิจกรรมนะครับในส่วนของการพูดถึงสิทธิเสรีภาพของผู้พิการอย่างที่คุณผู้ชมเห็นบรรยากาศตั้งแต่ช่วงเย็นที่ผ่านมานะครับก็มีการรวมตัวตรงบริเวณนี้แล้วก็เราพูดคุยกับพี่บรรพตเองที่ถึงภาพรวมของสิทธิเสรีภาพของคนพิการและพี่น้ำพุเองในฐานะตัวแทนคนพิการที่ พูดถึงเรื่องของเบี้ยยังชีพแล้วก็การให้คนพิการสามารถอยู่ได้
แล้วที่ลงในเวลาที่ ผู้มีอำนาจนะครับเขามองว่า
นะครับตลอดชีวิตนี่เป็นภาพรวมที่ The Standard เองพยายามเกาะติดนะครับคุณผู้ชมสามารถติดตามรายละเอียดเพิ่มเติมนะครับผ่านทุกช่องทางของ
ค่าใช้จ่ายกับการจ่ายให้กับค่า PA ค่าผู้ช่วยคนพิการเนี่ย ต่อหัวเนี่ยต้องใช้เดือนหนึ่งก็เกือบ 9,000 บาท
The Standard แล้วก็ ถ้ามีความเคลื่อนไหวที่น่าสนใจนะครับกิจกรรมเนี่ยจะสิ้นสุดในเวลาประมาณสัก
ถูกไหมฮะ ถ้าไปลงได้เงินเท่านั้น
2 ทุ่มนะครับพี่บรรพตก็แจ้ง
แล้วผู้ได้รับผลประโยชน์แค่คนเดียวก็สู้ไปลงกับ
กับทางหน่วยงานที่รับผิดชอบนะครับว่าจะจบประมาณสัก 2 ทุ่มแต่อาจจะเลทนิดหน่อยนะครับแต่ว่าคงไม่เกินสัก 2 ทุ่มครึ่งนี้นะฮะ
สิ่งที่ลงทุน ในจำนวนเดียวกันแต่ผลประโยชน์ได้หลายคน
ก็บริเวณนี้ก็จะแยกย้ายนะครับส่วนกิจกรรมทางการเมืองอื่นๆ
นะครับก็คือ
วันนี้นะครับไม่ว่าจะเป็นที่ UN ไม่ว่าจะเป็นที่บริเวณอนุสรณ์สถานตอนนี้ก็
มองง่ายๆว่ารัฐบาลไม่ให้มอง ที่บอกว่า
เรียบร้อยแล้วนะครับไม่
คนพิการต้องมีสิทธิ์ความเป็น
ได้แจ้งยุติกิจกรรมเรียบร้อยนะครับถ้ามีความคืบหน้าเราจะกลับมารายงานอีกครั้งหนึ่งครับสำหรับช่วงนี้ขออนุญาตลาคุณผู้ชมไปก่อนครับสวัสดีครับ
ก็เราอยากให้มอง คนที่ได้เปรียบคุณบอกว่าพอเราลงทุนกับคนพิการแล้วมันได้ทำประโยชน์แต่ถ้ามองกลับกันว่าถ้าคุณลงมาลงทุนกับคนพิการแล้ว